ครับก็ วันนี้จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าอเนกประสงค์ไร้สายนะครับ ก็เจอใน อ่า เฟซบุ๊ก นะครับ หลายรอบแล้ว เพราะว่ามันใช้ดี ดีที่บ้านก็หญ้าเยอะ ก็เลยสั่งมาจริงๆแล้ว ลองใช้มาแล้ว อาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย แม่งโอเคเลย เลยอยากรีวิวให้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แม่งแบบ บ้านชั้นหญ้ารก ไม่รู้จะเอา เอาอะไรนะ วันนั้นที่เราไปซื้ออะ มีด มีดไดหญ้า โอ้ เมื่อย อันนี้ครับจบเลย เนี่ยครับ ตอนซื้อมากล่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมซื้อใน Shopee นะครับ หกร้อยสิบเก้า บาท ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ค่าส่งประมาณสัก ห้าสิบ บาท พอแกะกล่องออกมานะครับ มันก็จะเป็นท่อนแบบนี้ เออ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ พอดีมันใช้แล้ว จริงๆมันจะมาอย่างนี้นะครับ ยกออกมาปุ๊บ ก็มาขันตัวใส่นี่เข้าไป ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ปรับ ให้มันสามารถ ตัดที่พื้นได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะปรับองศาได้ในปุ่มนี้ ปรับองศาขึ้นลงนะครับ นี่ปรับ เปื้อนหน่อยนะ เพิ่งใช้ไปครั้งเดียวแหละ ทีนี้บางคนซื้อมาสงสัยครับ ตัวนี้คืออะไรผมก็พยายามศึกษาอยู่ตั้งนาน อ๋อ ปกติเวลาเราตัดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรากางมันออกมาเนี่ย เวลาเราตัดเนี่ย สมมุติว่าถ้าหญ้ามันขึ้น ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ ตัวนี้มันจะเป็นตัวบล็อกนะครับ บล็อกไม่ให้ ไม่ให้มันใบมีดมันไปชนต้นไม้ใหญ่ หรือว่า ขอบอ่างขอบโอ่งอะไรก็แล้วแต่นี่ครับ เวลาใช้ก็ ก็กางมันออกมา ถ้าไม่ใช้ก็พับลงไป นี่เป็นใบมีดที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เยอะมากนะครับ เริ่มบิ่นแล้ว ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมารีวิว ใบตัด อันใหม่ วิธีเปลี่ยนใบตัด แล้วก็ จะมาเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เพื่อนๆดูครับว่า มันน่าซื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตที่เขาแถมมาให้นะครับ ถ้าเรา ผมลองนะครับ อาทิตย์ที่แล้วผมลองตัดเนี่ย ติดต่อกันเนี่ยประมาณสักเกือบ ยี่สิบนาทีนะมันจะตัดนะครับ ก็หมายถึงว่าแบตมันหมดนะครับ ถ้าเพื่อนสั่งก็ซื้อที่เป็นแบตสำรอง มันจะขายอยู่ประมาณก้อนละสองร้อยถึงสามร้อยนะครับ ก็ซื้อมาเพิ่มในระหว่างที่เรา แบตหมดแล้วเราชาร์จ เราก็ใช้อีกอันนึงสำรองได้ครับ มาดูในกล่องกันครับ ในกล่องที่เขาแถมมานี่ครับ มันเป็น manual นะครับ คู่มือ warranty card แล้วก็จะมีถุงมือ ก็แถมถุงมือมาให้ด้วยนะครับ ใบตัดเหล็กเนี่ยเหมือนที่ใส่อยู่ แต่เป็นใบตัดเหล็ก มันจะตัดพวกหญ้าใหญ่ๆ ต้นไม้ที่ กิ่งก้านประมาณนิ้วก้อยตัดขาดนะครับแรงอยู่ แล้วก็มีใบเป็นเหมือนวงเดือนนะครับ ยังไม่ได้ลองใช้เดี๋ยวลองใช้จะถ่ายคลิปไปดูอีกที แล้วก็จะมีเป็นใบตัดพลาสติกนะครับ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูเลยเออนี่ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
มีไอ้นี่ด้วยเหรอแว่น
มีแว่นด้วยนี่มันกันจริงๆมันเป็นอุปกรณ์ safety ที่ดีระดับหนึ่งนะครับนี่มันแว่นทรงนี้นะครับ นี่ใส่ให้ดู <laughs> ทิ่มตา นี่นะครับอ่า มีแว่นให้ด้วย ก็เป็นนี่นะครับ หกเหลี่ยมกับ ประแจนะครับน่าจะเบอร์สิบนะครับ เอาไว้สำหรับถอดเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้ จะลองดูให้ดูใบหญ้าตัวนี้ก่อนใบตัดหญ้าตัวนี้ก่อนว่ามันตัดได้ดีขนาดไหนนี่คือใช้งานมาแล้ว นานเลยครับตัดหญ้าเกือบหมดสวนเลย มันก็มีสึกบ้างเพราะโดนหงโดนหินเลยผมตัดกระจุยหมดไม่สนโจ้ยครับ เดี๋ยวมารีวิวดูก่อนแล้วค่อยมาดูว่าตัวนี้มันจะตัดดีขนาดไหนอ่ะลองกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ จะให้ดูว่า เอ่อเวลาเราใส่แบตทางนี้นะครับ สวิตช์มันนะครับสมมุติว่าถ้าเราตัดนะครับ ความเจ๋งของมันนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่มีที่ทาง และอยากจะตัดหญ้านะครับความเจ๋งของมันคือ ถ้าเรากดเนี่ยใส่แบบไปแล้วกดกดไม่ติดนะครับ นี่ครับมันมี safety ทำไงมันจะมีตัว safety มันนะครับอันนี้ให้ดูได้ ถ้าเวลาจะตัดนะครับ เราต้องกดอันนี้เข้าไปหนึ่งทีแล้วถึงจะเอานิ้วเกี่ยวนี่ครับทำงานแล้วแล้วเราก็ปล่อยได้ เมื่อปล่อยแล้วกดอีกครั้งมันก็จะไม่ติดนะครับจนกว่าเราจะกด safety หาเราไปดูกันลองเนี่ยล่มๆไหม
อืม
ทางนู้นก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตัดนะครับ โล่นเลยครับ แต่หญ้ารกๆนะครับ อันนี้จะเป็น ใบมีด อันใหญ่นะครับเดี๋ยวจะตัดให้ดู อ่าก้านหนาๆแล้วกันมาลองดู อ่ามาดูหญ้าธรรมดาก่อนนี่หญ้าทั่วไปนะครับ สะดวกไหมครับเนี่ยขนาดมีดมันหมดคมแล้วเนี่ย สะดวกครับเนี่ย 12 โวลต์ ตัดกระจุยสมมุติว่าถ้าเผลอไปโดนหิน เนี่ย มันก็จะมีตัว ตัวนี้นะครับมันจะครอบ กันไม่ให้หินกระเด็นนะครับหรือสิ่งไม่พึงประสงค์กระเด็นโดนตัวนะครับก็ safe ให้เราระดับหนึ่งนะครับเอาลุยต่อนี่ครับหญ้า นี่ครับ แรงใช้ได้ครับ แต่ไงเพื่อความปลอดภัยนะครับเราก็ ใส่รองเท้า ป้องกันหน่อยก็ดีนะครับกันหินกระเด็นโดนนะครับ นี่นะครับ หญ้าเยอะกระจุย นี่นี่นี่กอใหญ่ๆเลยนี่ จุ่มวับ มับเขาให้เป็นไง โล่ง เป็นไงโอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง นี่ครับโล่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนใช้ ใบที่เป็นใบ พลาสติกกันนะครับอ่ะฝากถือหน่อยครับผม นี่นะครับก็เอาประแจที่เขาแถมมาให้นะครับ ล็อกนะครับ ง่ายๆครับ ผู้หญิงทำได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเสียดายไม่ได้ติด กิโลมานะครับเลยไม่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่ แต่แต่ อาทิตย์ที่แล้วผมลองตัดต่อเนื่องติดต่อกันครึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าเมื่อยอยู่เหมือนกันครับ มันมันสั่นนะครับมันก็เลยเมื่อยเมื่อยมือนิดนึง โอ้ลืมตัดต้นใหญ่ๆให้ดูไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยน
อืม
ใบมีดใหม่แล้วเดี๋ยวมาตัดต้นใหญ่ให้ดูว่ามันตัดเข้าจริงไหม นี่ครับมันก็จะมีแหวนที่แปะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีดจะออก นี่ครับเป็นตัวพลาสติกนะครับ ว่ากันว่าตัวพลาสติกนี่มันเหมาะสำหรับตัดหญ้าอย่างนี้นะเนี่ยครับมันจะมีล็อกให้เรา นี่ครับลืมให้ดูกัน นี่ครับมันจะมี สลักตรงนี้นะครับ เรากดให้มันเข้าร่องนะครับเอาแหวนนี้แปะรอง หมุนเลยครับ ผมว่าผู้หญิงก็ ทำงานง่ายนะครับแบบนี้ ไม่ไม่น่ากลัวนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับเพื่อความปลอดภัยก็ใช้ผัวตัดครับ ไม่ต้องตัดเอง อ่านี่ครับผม ล็อกเอาแค่ตึงมือนะครับผม ฝากหน่อยครับ
อืม
อ่ะมาลองนะครับผม
แต่
ใบพลาสติกลุย เหมือนกันใช้ได้ นี่ครับ เนี่ยแฝงไปแฝงมาสองสามทีครับ โล่ง ไม่เหนื่อยนะครับเพราะบ้านยุคใหม่คนสวนยุคใหม่นะครับ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นครับ หญ้าหน้าฝนครับหญ้ามันจะขึ้นเร็ว น่าเรียบร้อยแล้วเป็นไง โล่งเลย ทีนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหญ้าต้นใหญ่ ใบพลาสติกตัดดูก่อนอาทิตย์ที่แล้วผมใช้ใบนี้มันตัดไอ้ตรงนี้ขาดนี่มันดูดูดูใกล้ๆ นี่อันเท่านิ้วก้อยนี่ มันหนานะครับดูก่อนพลาสติกมันขาดไหมลุย โอ้ขาด ไม่ต้องใช้ใบนี้เลย
อือหือเออว่ะ
นี่ครับโอ้พลาสติกก็โอเคอยู่ อ้าวแล้วจะโชว์ยังไงล่ะเนี่ย พลาสติกมันใช้ได้ก็
อืม <laughs>
ไม่ได้โชว์เดี๋ยววะ
ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้ก็บอก
อ่ะก็ให้ดูว่าใบพลาสติกที่มันให้มาแต่เดี๋ยวมาดูว่า
อุ้ย
ผ่านการใช้งานพักหนึ่งมันจะเป็นไง โอ้โอเคครับมีรอยนิดหน่อยครับ
อืม
ไม่เยอะ ถือว่าโอเคครับถ้าใช้กับ หญ้าพวกนี้ครับอ่ะดูดูฝั่งนี้นะ
อืม
มับเขาให้โอ้โห ยังไงล่ะ เจ้าจอร์จ ซื้อมีดไดหญ้ามาอาทิตย์ที่แล้ว เท่าไหร่วะสามร้อย หน้ามืดตัดแป๊บเดียว อันนี้ตัดได้ทั้งสวนเลยไม่เป็นไรเลย
อยู่มาตันโดนค่ะ
แพงกว่านิดเดียว อยากให้มันหลากหลายไงครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าตาย <laughs> ค่าไถ่ต้องอยู่ข้างหลังมันโดนหญ้ามันโดนกระเด็น
อ๋อ อ๋อ เนี่ยครับเราก็ใช้ไถไปอย่างเงี้ยครับนี่ เบาครับมือเดียวถือได้เนี่ย แต่ผมไม่ได้ขายนะเอามารีวิวให้ดูเฉย
<laughs>
ๆเดี๋ยวคนจะนึกว่าขาย แต่อยากได้ inbox มาครับเดี๋ยวบอกว่าซื้อร้านไหนครับ ให้งานสวนเป็นเรื่องง่ายๆเลยครับ
อืมสบายแล้ว
เนี่ยเนี่ยใกล้บ้านเริ่มรกแล้ว อ๋อ
<laughs> หมดปัญหาเรื่องตัดหญ้า
หมดเลยเรื่องตัดหญ้าไม่มีแล้ว ง่ายมากเป็นเรื่องขนมไปเลย โอ้โหไปยันยอดเลยครับผม ง่ายไหม
ง่ายให้ตัดเนี่ยง่ายง่าย
อืม
<laughs>
ดูนี่นี่ต้นเบลเลอร์เลยเนี่ย ขาดหมดอะ
นั่นด้วยนั่นด้วยตรงนั้นด้วย
ครับ
<laughs>
ครับผม
โอเค
โอ้เนี่ย นี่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 มามามา ถ้าต้นใหญ่แบบนี้นะครับเราก็ใช้ด้านข้างมันค่อยๆปั่น เหมือนเลื่อยเลย ต้นเบลเลอร์ ใช้มีดสับฝ่าจะขาด
อืม
ไอ้นี่แป๊บเดียวเอง ขนม เอาละจบการรีวิวแต่เท่านี้นะครับเผื่อใครสนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้ง ไม่ต้องทิ้งหรอกเดี๋ยวนี้
อืม
โลกอินเทอร์เน็ตมันง่ายครับอากูว่า Google search เอาครับเครื่องตัดหญ้าเนี่ยผสม
search หา
สิบสอง โวลต์ครับ
โอเค เรียบร้อยยังคะ
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูอีกนะครับ ไปละ เฮ้เด้ เนี่ยดูขยี้ได้เลยมัน ไหนลองตัดขาเลย
เฮ้ย
หลอมแหลมหลอมแหลมนี่ลองให้ดูแล้วโน่นเดี๋ยวเราลองดูหญ้ากอใหญ่เป็นไงบ้างกับใบมีดพลาสติกลองดู ลองเปลี่ยน
ลองใช้ใบมีดเลย
ใช้ ใบตัดเหล็กกับหญ้าคาดูเอาไอไอหกเหลี่ยมมา
นี่ไง
ยินตัดเลย ลองให้รู้ไปเลย ดีไม่ดี แต่ อาทิตย์ที่แล้วลองมาแล้วรอบหนึ่งใช้ได้เลยครับ
ได้ไหม
อุ้ยแม่มึงเอาตายหาแล้วกูแหวนนี่แปะแง่
เฮ้ยโอ้โหเห็นไหมบอกแล้ว
นี่ครับ
ให้มาเปลี่ยนที่มันนี่
ถ้าเจอจ้า เกือบโดนด่าแล้วครับผมนี่นี่นี่ให้ดู
<laughs>
ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นครอบกันน้ำเออผมลองตัดหญ้าในในในบ่อน้ำนะตรงแบบริมริมน้ำมันก็ใช้ได้นะเนี่ย แล้วมันก็ไม่เข้าไปข้างในด้วยเพราะมันเหมือนมีไอตัวครอบ เนี่ยตัวครอบเนี่ยกันน้ำ เนี่ยใช้ได้อยู่นะนี่พอเราใส่นี้เราก็ใส่นี้ ให้มันลงสลักมันนะครับ ใส่แหวนนี่แปะ แล้วก็นี่เลย หมุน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  ง่ายไหมง่ายเนี่ยผู้หญิงทำได้มามาดูกัน
สั่งทำดีกว่า
เมื่อกี้นะครับ ไอ้หญ้าต้นใหญ่มันตัดไม่ออกคือออกแต่ว่ามันเสียเวลาลองดูใบมีดให้ดู ต้นไหนดีต้นไหนดี
ก็ต้นยาคานั่นไง
โอ้ยยาคาขนมเลยเนี่ยโอ้โหโดนที่ร้องชึก มับนั่นยังไง
เออ
ยังไง กระจุย เนี่ยไอ้ต้นนี้ว่าเหนียวเหนียวเมื่อกี้เนี่ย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 ดู เจอใบมีดเข้าไปแป๊บเดียว ง่ายกว่าพลาสติกนะครับ
เนี่ยริมริมเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยจัดตรงนี้หน่อย
นี่ครับถ้าสมมติผู้หญิงใช้นะครับ เราก็ดันตรงนี้เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เลื่อนเข้ามา มันก็จะสั้นนะครับไว้สำหรับแต่งตาม อะไรนะ รั้วต้นไม้เนาะเตี้ยๆปื๊ดปื๊ดง่ายแต่ถ้าจะใช้ตัดที่พื้นแล้วก็ดัน ยืดออกไป ลุย โอ้โหใบมีดมันแน่นอนจริง ดูเลยครับ ไม่เหลือตอ ได้ทั้งกอเลย เนี่ยนะ
อืม
ขุดทั้งกอเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกอนี้ จะใช้มีดจะสับที่แตกเนี่ยดู มับมับมับ หลุดทั้งตอ ไม่เหลือ
อืมให้ตรงนั้นมันโล่งอยู่ดีจะได้เห็นความแตกต่างนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
นั่นแหละยาวไปนั่นน่ะ
อ๋อจะเทียบกันใช่ไหม
เออ นั่นแหละ เออเจ๋งอ่ะ อืมเมื่อกี้ยังรกอยู่เลยอ่ะ จบการรีวิว
แน่เป็นไง
เอาต้นนี้ออกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว โอ้เนี่ยเห็นไหมตอเบลเลอร์เลย
อืม
นี่ตอใหญ่ เรียบร้อย ต่อเท่านี้ ต่อเท่านี้ยังออกเลย
อืม
ใช้มีดสับกว่าจะออก ลุย